ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะสูตรหวยนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะอันงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงนะคะสูตรแอดนะคะ ก็เข้าแต่เลขศูนย์นั่นแหละท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ งวดนี้ตามต่อนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะ ผลออกที่ผ่านมานะคะห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์นะคะงวด ที่ผ่านมาแอดก็บ่ได้ลงนะคะ ตามสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะอันนี้ตามสูตรนะคะ ชุดบนนะคะมีห้าแปด เอ้ยห้าเก้า ห้าเก้านะคะห้าเก้าสี่แปดสามเจ็ดนะคะ ชุดล่าง ตัวเลขมาสูงอีกแล้วนะคะ มีเจ็ดหนึ่งแปดสอง เก้าหนึ่งนะคะ แต่ชอบชุดนี้นะ นี่แอดชอบชุดนี้ คือ แต่ว่าตามสูตรเนาะมาดูตัวเลขชนกันตัวเลขชนกันก็จะมีแปดเจ็ด แล้วก็ตัวเลขไปไหนไม่ได้ก็คือสองหนึ่งนะคะ ตัวเลขที่ชนกันก็จะมีแปดเจ็ด สองหนึ่งนะคะอันนี้คือตัวเลขที่ชนกันแอดหนึ่งออกมาแล้วก็เก้าแปดนะคะอ้าวเก้าแปด ไปตรงปูนะคะ อ่ะ แล้วก็แปดสองนะคะนี่คือแอดจับออกมาให้นะคะ จับออกมาจากจากชุดเต็มนะคะ มาดู สามยอดตัวไหนมาบ้างนะคะ ตัวเลขที่มานะคะก็จะมีเจ็ด มีสาม มีหก มีหนึ่ง มีศูนย์นะคะ เอาแล้ว เข้าเข้ากันไหม มีแต่เจ็ดหนึ่งนะคะที่เข้ากันที่ชนกันเนาะเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดนะ มีเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดที่ชนกัน นะแต่ว่าชุดนี้ให้ระวังสามศูนย์ด้วย นะคะ สามศูนย์สามหกแต่ไม่มีในสูตรนี้เนาะ สามหกนะคะ แต่ตัวเลขชนให้ระวังเบิ้ล สูตรจับ เบิ้ลอะไรอ่ะ เบิ้ลให้ระวังหนึ่งหนึ่ง อันนี้ถ้าใครชอบเบิ้ลนะคะ เพราะว่าหนึ่งมาชนแบบนี้เดี๋ยวให้ระวังหนึ่งหนึ่ง นะคะเบิ้ลนะคะอันนี้สำหรับใครที่ชอบเบิ้ลนะคะก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ อ่ะเด่น เด่นมาดูกันนะคะเด่น เอ่อ ส่วนมากคือเข้าเลยงวดที่ผ่านมาก็เข้าหนึ่งนะคะตัวเลขมาสามตัวมีเก้ามีแปดมีหนึ่งนะคะก็เข้าหนึ่งงวดนี้มาสี่ตัวมีห้ามีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่ง แต่ว่าในสูตรของเรา หนึ่งและหก เดี๋ยวนะคะสักครู่นะ เอาสูตรเดิมมาใช้ก่อน สิบสาม บวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบหก ระวังสองและหก อ้าวสองเราอยู่ไหนอะนี่ไงก็แปดสองที่เราให้นะ แปดสองนะคะอันนี้คือเน้นๆเลยแล้วก็สองหนึ่งนะคะ หกก็จะมีหกอะไร ฝั่งนี้หกสาม แต่ฝั่งนี้หกไม่มีเลยอ่ะ อ่ะฝั่งนี้ให้ระวังหกสามก็แล้วกัน เนาะ เพราะว่าสองและหกมา แต่ว่าแต่ว่าเจ็ดชนกันนะคะให้ระวังเอ่อเน้นๆเลยให้ระวังสองนะคะสองแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดแต่ว่าก็คือ ตัวนี้เลยนะคะ อ่า สายรูดสายวิ่งนะคะ อันนี้ รูดวิ่งนะคะ เพราะว่าเจ็ดก็ชนกันนี่อาจจะมานะคะ แล้วก็ในสูตรเราหกมานะคะ อ่ะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะตามสูตรนะคะท่านผู้ชมอ่ะสองสูตรมายันกันนะคะแต่ว่าก็คือจับมาคือคือตามตัวเลขชนนะคะอันนี้ตามสูตรจับนะคะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ด สามศูนย์ สามหกนะคะเน้นให้สามหกเพราะว่าเอ่อเลขชนเลขเด่นอย่างเงี้ยนะคะเด่นตัวนี้ก็มีสามเจ็ดแต่ว่า ไม่ได้เน้นให้นะคะ อ่ะ ก็ลองดูนะคะ เอ่อสามสี่ก็ไม่ได้จับให้นะ สามสี่ตัวเลขก็ชนกันอยู่เออเอาสามสี่ลงไปหน่อยแต่ว่ามัน มาอยู่ในสูตรนี้เนาะ คือใกล้เคียงกับสูตรจับแต่ว่าเราเน้นให้เน้นมีแปดสอง สองหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งเบิ้ลนะคะแล้วก็สามหกเน้นให้สี่ชุดนะคะ อ่ะ ถ้าจับสี่ตัวนะตามตามแอดชอบสูตรแอดจะจะอยู่ติดกันแบบนี้นะ นี่ เจ็ดหนึ่งก็คือฝั่งนี้แล้วก็แปดสองแบบนี้นะคะ หรือว่าหนึ่งหนึ่งแปดสอง ถ้ามาเบิ้ลนะคะหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งโอ้สูตรก็ยังมานี่เนาะอันนี้ตามความชอบของแอดเองนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขใกล้กันอ่ะ หรือว่าจะจับลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ อ้าวเข้าเลขปู่เลยนะเนี่ยอ่ะ หนึ่งอะไรนะหนึ่งเก้าแปดสอง เอาหนึ่งใส่หนึ่งเก้าแปดสองแบบนี้อ่ะ อันนี้คือจับตัวเลขติดกันให้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะ ใครชอบฝั่งนี้ก็ลองจับดูนะคะสามเจ็ดสามเจ็ดหกหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ ตามความชอบของเรานะคะ อันนี้ตามความชอบของแอดนะคะแอดก็จับมาให้ดูนะคะ อ่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมค่ะเน้นๆให้สี่ชุดนะคะบางท่านอาจจะว่าเยอะไปนะคะก็ดูเออใครชอบแปดสองก็ยกแต่แปดสองไปเป็นแนวทางก็ได้นะคะ ใครทุนน้อยก็เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามหวยลาววันนี้นะคะสูตรแอดลีนะคะก็สองสูตรเอามายันกันนะคะแล้วก็จะมีสูตรจับอีกทีหนึ่งก็คือตัวเลขใกล้กันก็จะเอ่อทำให้เน้นๆอยู่นะคะแต่ว่าตัวเลขมันมาย้ำอาจจะมาเบิ้ล ก็เลยให้หนึ่งหนึ่งมาเพราะว่าหนึ่งหนึ่งมาชนกัน นะคะ